สวัสดีนะครับหมอชื่อหมอเจมส์ครับ
หมอดีนะคะ
หมอเนี่ยเป็นหมอแพทย์เฉพาะทางนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพเป็นผู้อำนวยการของศูนย์ทางยุโรปนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาสุขภาพด้านไหนทางเราเนี่ยทำให้ปัญหาสุขภาพของท่านเนี่ยกลับมาเป็นสุขภาพที่ปกติได้อย่างแน่นอน 100% ครับก็คือไม่ต้องไปพึ่งเคมีตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปรักษาตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทานอาหารเสริมไปตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
ครับตัวยาที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวยาพฤกษาสารนะครับเป็นตัวยาจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ
ค่ะ ใช่
เราก็จะคัดมาให้ท่านเป็นอย่างดีแล้วครับทางเราเนี่ยเป็นโรงงานของเราเองด้วยนะครับเราก็ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับตอนนี้เราก็เปิดศูนย์ที่เยอรมันสามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับตัวยาของเราเนี่ยสามารถจำหน่ายได้ทั่วโลกท่านจะได้ตัวยาที่ดีที่สุดด้วยการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์โทรนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
0854431557 หรือว่าที่ไลน์ทางการนะครับ @DRJAME.
@DRJAME นะคะ @ดร.เจมส์ค่ะ